แต่เขาบอกว่าร้านป้าต้อยเนี่ยเป็นตามสั่งที่แบบ advance ไม่เหมือนคนอื่น มีกี่เมนูฮะ
ถ้ารวมๆก็เป็นร้อยนะคะ
เป็นร้อยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่คุณผู้ชมเจอตัวแล้วป้าต้อยนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่ร้านอาหารตามสั่งร้านนี้ผมเดินเข้ามาเนี่ยคนนั่งเท้าคางรอแบบรอออเดอร์ที่ตัวเองสั่งไปเพราะว่าที่นี่เป็นร้านอาหารตามสั่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ตามสั่งธรรมดานะผมดูแล้วแต่ละเมนูนี่โอ้โหเจ๋งๆทั้งนั้นเลยอ่ะจริงๆอาหารตามสั่งก็มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่แบบเขาขายกันกะเพรามีไหม
มีค่ะ
มีไข่เจียว
ค่ะ มีค่ะ
มีแต่เขาบอกว่าร้านป้าต้อยเนี่ยเป็นตามสั่งที่แบบ
ค่ะ
advance ไม่เหมือนคนอื่นมีกี่เมนูฮะ
ถ้ารวมๆก็เป็นร้อยนะคะ
เป็นร้อยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นร้อย
โอ้เป็นร้อย
คือแบบ มันก็ต่างคนต่างสั่ง คือมีทุกอย่างอะ เพียงแต่ใช่
มีทุกอย่าง
สมัยก่อนยังมีสเต็กมีอะไร แต่นี่ตัดสเต็กทิ้งด้วยนะ
อ๋อนี่ตัดสเต็กออกแล้วนะแต่ก่อนมีด้วย
ใช่ค่ะ มีค่ะ
นะเห็นบอกย้ายมาจากท่าพระจันทร์
ค่ะ ค่ะ
อยู่ท่าพระจันทร์กี่ปีฮะ
เริ่มตั้งแต่ 19 อะค่ะ
19
19 แต่
แล้วย้ายมานี่กี่ปีแล้วฮะ
7 ปีค่ะ
7 ปี
ค่ะ
ที่ย้ายจากนู่นเหตุผลคือ
เพราะโดนจัดระเบียบ <laughs>
<laughs> อ๋อต้องจัดระเบียบคือแม่ต้อยมาขายอยู่ข้างทางแล้วเมื่อก่อน
ใช่ค่ะ
ริมถนนใช่ไหมตรงท่าพระจันทร์แต่ก่อนจะเป็นริมถนนขายอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ขายอยู่ฝั่งโรงพิมพ์หน้าวัดมหาธาตุอะ
ลงพิมพ์
ติดกับวัดมหาธาตุอะค่ะ
ป้าต้อยไม่ผัดเองแล้วตอนนี้
อ๋อ วางมือมานานแล้วค่ะ
<laughs> วางมือมาเป็นคนรับออเดอร์
<laughs> ใช่ค่ะ
ที่ผัดคือ
ลูกชายค่ะ
ลูกชายน่ารักมาก
ค่ะ
เวลาแกผัดกุ้งเสร็จผัดเสร็จก็บอก bye bye
<chuckles>
ผัดหมูกรอบเสร็จ bye bye
ค่ะ
แก bye bye ใครฮะ
บ๊ายบาย คือรีบๆไปให้ลูกค้าทานเสีย
<laughs> คือไป bye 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 bye
<laughs> เออ บ๊ายบาย
รีบๆให้ลูกค้าทานซะ
ใช่ค่ะ ลูกค้า
ผมเห็นผัดทุกเมนูนะพอผัดเสร็จ bye bye
<chuckles>
กุ้ง bye bye เป็นเอกลักษณ์ดีเหมือนกันเนาะเมนูอาหารตามสั่งทั่วไปมีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะคุณผู้ชมเข้ามากะเพราหมูกระเทียมอะไรพวกนี้สั่งได้หมด
เดี๋ยว ใช่ค่ะ
แต่มันจะมีเมนูที่คนสั่งเยอะที่สุดก็คือ
กุ้งคั่วพริก
กุ้งคั่วพริกเกลือเนาะ
ใช่ค่ะ
น่ากินมาก
ใช่ค่ะ
โอ้โหแบบทำสดๆเลย
ใช่
แล้วก็มีอะไรอีกนะฮะ
แล้วก็ข้าวผัดคอมโบ ปลาสามรส
ปลาสามรส
สปาเกตตีผัดฉ่า แล้วก็อาหารหลักก็คือต้มยำ
ต้มยำ
ใช่ค่ะ
ไอ้คั่วพริกเกลือนี่นอกจากกุ้งแล้วยังมี
หมูกรอบ
หมูกรอบด้วยคุณผู้ชม
ถ้าใครทานหมูกรอบโอเค หมูกรอบอร่อยมาก
อ๋อเนี่ยพี่โต๊ะนั้นสั่ง2 จานเลยก็บอกกลัวรอนาน
<chuckles>
แกสั่งไว้ก่อนเลยเพราะถ้าแกสั่งทีหลังเนี่ยมันจะวนคิวไปอีกนานเลย
ใช่ค่ะ
มาร้านนี้ต้องตัดสินใจดีๆ
ต้องตัดสินใจว่าถ้ามารอไหวก็โอเค ถ้ารอไม่ไหวก็รอบหน้าอะไรประมาณนี้
รอไม่ไหวก็รอบหน้านะคุณผู้ชมเพราะว่าทำจานต่อจาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับตามสั่งปกติ
ก็ถ้าเป็นหมูไก่ทั่วไปก็ 50 บาท
50 บาท
ถ้าบวกไข่ก็เป็น 60 ถ้ากุ้งก็ 70
70
ถ้าเป็นกับข้าวก็ 130 เหมือนกันทุกเมนู
แล้วก็เห็นบอกมีเมนูพิเศษอย่างพวกข้าวผัดสเปนอะไรอย่างนี้เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีของแปลกๆเยอะเนาะ
ใช่ ข้าวผัดต้มยำก็โอเคนะ
ข้าวผัดต้มยำก็ดี
ใช่
ที่นี่มีวัตถุดิบอะไรบ้างฮะ
ๆ ก็ กุ้งหมึกปลาทุกอย่างเราสดหมด สั่งได้หมด
ขายในกี่โมงอะฮะ
ตั้งแต่8 โมง 8 โมงกว่าค่ะ
8 โมงกว่า
ถึง 4 โมงเย็น
ถึง 4 โมงเย็น
แต่อาหารอาจจะหมดก่อนได้
แล้วหยุดวันไหนอะ
ไม่แน่นอนค่ะ
ไม่แน่นอนเบอร์โทรศัพท์ถ้าเกิดโทรมาถาม 094 658 4256
ค่ะ 42 ใช่ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมโทรมาก่อนแล้วกันเผื่อไม่แน่เขาหยุดแล้วก็ไม่ได้กินแต่ปกติก็ขายทุกวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกวันเนาะ
ค่ะ
อ่ะสรุปมาที่นี่ถ้าจะสั่งต้องกินอะไรป้าต้อย ไอ้ตามสั่งธรรมดาผมไม่เอา
ค่ะ
กระเพราไม่เอาละเคยกินละเอาแบบที่มันต้องมาร้านนี้ต้องกิน
กุ้ง คั่วเกลือ
อ่ะกุ้งคั่วพริกเกลือ
ข้าวผัดคอมโบ
ข้าวผัดคอมโบ
ข้าวผัดสเปน
ข้าวผัดสเปน
สปาเกตตี้ผัดฉ่า
สปาเกตตี้ผัดฉ่าอ่ะ
ค่ะ
เอา4เมนูนี้
โอเค
มาลองหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ที่ผมสั่งนี่ราคาย่อมเยานะอย่างกุ้งคั่วพริกเกลือก็แค่
130
130ข้าวผัดคอมโบก็แค่
110 บาท
110 บาทสเปน
70 บาท
70 บาท
สปาเกตตี้ผัดฉ่า
สปาเกตตี้ผัดฉ่าก็
70
คุณผู้ชมลองดูทำจานต่อจานนะฮะแล้วก็แบบว่ารอนิดนึงจะได้กินของอร่อยนะฮะตามสั่งป้าต้อยนะครับรวมหมดแล้วกี่ปีแล้วครับที่เปิดมา ทางพระท่าพระจันทร์กับที่นี่
ก็ไม่รู้อ่ะก็นับเดทตั้งแต่19
โอ้โห46 ปีอ่ะโอ้โห รุ่นที่อะไรนะฮะหรือว่ารุ่นนี้เลย46 ปี
ค่ะแรก
46 ปีแล้วคุณผู้ชมเห็นป้าต้อยอย่างเงี้ยไม่เหมือนป้านะอายุ
ปีนี้เพิ่งจะ15
เพิ่งจะ 15อีก 15ครบ80แล้ว
ค่ะเพิ่งจะ 15
<laughs> ไม่ถึงล้อเล่นล้อเล่นนะยังไม่เหมือนป้าเลยแต่เขาเรียกกันป้าต้อยป้าต้อยแต่ฉายาคือป้าต้อยตามสั่งนี่แหละนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวแวะมาตอนนี้เป็นป้าต้อยตามสั่งสายหนึ่งแล้วคุณผู้ชมแวะมากินนะวันนี้ขอบคุณป้าต้อยมากขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อร่อยมากเปรี้ยวหวานเผ็ดหอมกลมกล่อมมากเลย โอ้ย ต้มยำร้านนี้อร่อยมาก นี่ฮะข้าวผัดสเปน ก็จะมีความเป็นผงกะหรี่ใส่ลงไปหน่อยนึงเป็นเนื้อปลา ก็ตัวข้าวผัดได้น่ากินมาก อารมณ์คล้าย ข้าวผัดสับปะรดแต่ว่าไม่มีความเปรี้ยวหวานนะอันนี้จะหอมมากอันนี้ข้าวผัดคอมโบเป็นไข่ขยี้ แล้วก็จะมีกุ้งกระเทียมเนี่ยโอ้โหขอกระเทียมหมดเลยได้ไหม โอ้กระเทียมนี่น่ากินมากเลยแล้วก็กุ้ง ขอแล้วไข่หน่อยไข่หน่อย ชิมเนื้อข้าวก่อน โอ้โห ร้านนี้ชิมไป 2-3 เมนูต้องบอกเลยนะ ถูกดีอร่อยไม่เหมือนคนอื่นนี่อันนี้สปาเกตตี้ผัดชา สุดยอด บอกเลย ถูกด้วยดีด้วย ตัวนี้นะฮะสั่งทุกโต๊ะกุ้งคั่วพริกเกลือ เขาจะเอาไปทอดก่อน แล้วก็ไปคั่วพริกเกลือไฟลุกๆจะสั่งเป็นกุ้งก็ได้หมูกรอบก็ได้น่ากินทั้งคู่เลย นะฮะเนี่ย เด็ดมากร้านนี้นะคนที่ชอบกินแซ่บๆนะ มาได้เลยพวกต้มยำผัดชา นะฮะผัดคั่วพริกเกลือเนี่ยไม่ผิดหวัง ต้องมากินร้านนี้ ป้าต้อยตามสั่งแล้วก็พ่อครัวเก่งมาก นี่ผัดอะไรก็อร่อยผัดกุ้งเสร็จ bye bye นะจ๊ะ ผัดหมูกรอบเสร็จ bye bye นะจ๊ะ อย่าลืมมากินนะจ๊ะ
ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ